กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเสี่ยง อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็มีโชคใหญ่ว่าซั่นครับบาดนี้มีผีมาบอกอีกแล้ว ผีพญคูณเสือหนังมาให้เลขจ๊ะๆว่าซั่นครับสามตัว อุ้ยสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะมาถามพ่อเสี่ยงนั่งถ่าอยู่นี่แล้วครับสวัสดีครับคุณพ่อเสี่ยงครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
พ่อเสียงสวัสดีค่ะ
มาติดตามอีกแล้วครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา หกสองหกสองกับเขาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
มีโชคมีลาภครับ
ครับ
ออกบ้านเลขที่ของคุณพ่อครับ
ครับครับ
สองแปดหกครับนี่ตัดเลนครับ
ครับ ครับ
โอ้ฝันแม่นครับ เอฟ ซี ฝันคอนสีแจ้งเนาะครับเนาะ
ก็สิแกล้งตีสี่ที่ห้าแล้วละ
ที่ ครับผมฝันคอนสีแจ้งนี่ฝันแม่นได้ครับ เอฟ ซี บาทนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับคุณพ่อ ฝันดีอีกที่บ่ครับ
ครับครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกับฝันฝันคือเก่าแต่ว่าหังเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนมาบอก
โอ้คนมาบอกว่าครับ
คนมาบอกนั้นเขานั้นนะคน อายุแก่ละแต่ว่าเราเขาเอิ้นเราพญาคุณเสียหนัง
พ่อคุณเสือหนัง
พญาคุณเสียหนังเราบ่ใส่เสื้อจักเทื่อเขาเอิ้นว่าเสือหนังพญาคุณเสียหนัง
โอ้
คนมักเด่นเด็กเด่นหวยหรอกคนนี้มัก
ครับ
เราตายได้เดียวนี่
ตายแล้ว
ตายแล้วคนอยู่ทั้งเดชคน
ครับผม
ช่วงผมไปอยู่นั่นแต่กี้สมัยแต่กี้ไอ้ เราให้ขายเด็กให้เราสมัยเด็ก
โอ้ครับสมัยแต่ก่อนเนาะครับเนาะ
เออขายนี่ละเด็กไอ้รัฐบาลนี่ละ
โอสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่นแม่น
ครับผม
ผมเป็นผู้ขายจะเป็นผู้มาแต่กี้
โอ้ครับ
ไปขายให้เดี๋ยวนี้เรามาบอก เรามาแล้วว่าเป็นจังไดกูคือบ่เห็นสูจักเทื่อสูไปจังไดมาจังได อืมพอยังพูดเสียหนังไปฮอดเฮาก็หลงเราแล้วมึงที่จำกูได้กูก็ยังเอาเด็กรัฐบาลไม่มึงขายแต่กี้โอ้ก็เด้อชื่อได้
ครับ พ่อใหญ่คูณเสือหนัง ครับ
ชื่อได้จะมานี่มาจังไดล่ะพ่อใหญ่ตัว มากูก็มาเรียนมาอันหยังน้ำสูนี่แล้วกูบ่เห็นสูจักเทื่อ มึงซื้อเรียกซื้อหวยคือเก่าอยู่อ่ะเดี๋ยวนี้ ยังซื้ออยู่เนี่ยคันมีตัวดีก็เอาอยู่เนี่ย
ครับ
กูสิบอกมึงเนี่ยกูก็สิกูบอกมึงกูก็สิเมื่อดอกว่าซั่น เออ
อืมครับ
ตัวไหนล่ะพ่อใหญ่ว่าซั่นเก้าสองศูนย์ว่าซั่น
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ครับ
กับสามสองว่าซั่นเก้าสองศูนย์กับสามสองเด้อว่าซั่น
อืมครับ
นี่ล่ะเท่านั้นล่ะเราบอกกันเท่านั้นบอกแล้วก็ไปโดด
สามสอง ครับ
ก็เลยมาพี่หน้าเบิ่งฝันแบบเก่าอีกฝันใกล้สิแกล้งคือเก่า
โอ้คอนสีแจ้ง
แม่น
อุ้ยคอนสีแจ้งนี่แม่นเนาะครับเนาะ
ฝันก่อนสิแกล้งคือเก่า ครับจังว่าพี่หน้าเบิ่ง
ครับ
นี่ล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่สิไปซื้ออยู่
ครับ
อยู่ไม่ไกลสิออกก่อนสิไปซื้อมาไว้อยู่
เพิ่นเว้าออกมาเลย
จักใบสองใบว่าออกมาเลยเนี่ยก็นั่งคุยกัน
ครับ
เพิ่นเราบ่ใส่เสื้อคือเก่าหรอกซื้อเราพอสิคุณเสื้อหนังก็เอิ้น
อืมมักปลาโตก็เลยเอิ้นเสือหนัง
อืม มากปลาตัวเขาเอิ้นว่าใส่พอคุณเสื้อหนังยามหนาวยามยามเราก็บ่ใส่จักเม็ด
ครับ
สักลายเต็มตัว
อืม
เขาเอิ้นพอคุณเสื้อหนัง
ครับ
แล้วบอกนี่ล่ะเก้าสองศูนย์ กับสามสองเด้อว่าซั่น
ย่าง ย่างมาเลย
ย่างมาเลยมาคุยกันอยู่เฮือน
ครับ
คุยกันเด้อ เขามาเด่นนำมาคุยกัน
อืม
คุยกันก็มาบัดสิเมื่อบอกเลขอีกถามว่าซื้อเลขบ่ซื้ออยู่ว่าซั่น
บัดสิมาบอกเลข บ้านเลขที่ก็สองแปดหก
สองไม่ดอกคือเก่าอันนี้ของบอกอยู่เฮือนนั่น
อืม ครับอันงวดที่นี่เป็นยมบาลเนาะมามาหาอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คุณพ่อนอนป่วย
ครับครับ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่โรงพยาบาล
แม่นช่วงนั้นอืม
ครับ ก็ออกบ้านเลขที่ครับ
ครับ
บาดนี้ย่างมาบ้านอีกสิบ่ มา
มาหวาน
บ่สิว่าบ่มาแปดหกบ่ล่ะครับ
จังหวะเดียวแต่สิพี่หน้าเด้อเดียวแต่สิพี่หน้า
เอากันไว้นำอีกคือเก่าเนาะครับคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อืม
แต่ว่าเราบอกตุกพญายว่านั่นน่ะ
ครับ
เก้าสองศูนย์นั่นน่ะกับสามสอง
เก้า กับสามสอง
แม่น
สุดยอดเลยครับพอเสี่ยงอายุจักปีแล้วครับคุณพ่อ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดปีครับผมอ้าเอาไว้นำแน่ครับเจ็ดสิบเอ็ดปีเพราะว่าคันถ้าบ่มักออกเลข
แม่น เออ แม่น
ที่ผีมาบอกก็สิมักมาบ้านเลขที่หรือว่าอายุของคุณพ่อเนาะ
ครับผมครับ
เลขเจ็ดหนึ่งก็งามได้คุณพ่อครับ
นี่ละครับนี่ละเจ็ดหนึ่งนี่ละอายุเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งนี่เนาะ อืมครับถือว่าโชคดีครับมาเจอคุณพ่อเพิ่นกำลังก็สิไปหน้าไปซองเมืองเขาว่าซั่นครับ เจอกันกลางทางครับมื้อนี้ก็บ่พลาดให้รวยต่องวดอีกแล้วครับเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับ
จังไดอีกครับบาดนี้เพิ่นว่าหยังอีกบ่ครับ
ก็เท่านั้นแหละบอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ลุกมาหาห้องน้ำห้องในไปกินกาแฟกาแฟก็คือก็ได้เว้ากับแม่บ้านว่าว่า
โอ้ฝันสั้นๆ
บ่บอกเด็กอีกเดี๋ยวมันคือจะมันสิคือลักษณะเก่ามันสิออกอีกแล้วเสียงมึงเด้อ
ครับ ครับอุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเสี่ยงครับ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 สวัสดีครับมาเบิ่งตัวเลขกันครับ
เออเสียงเบิ่งเสียงเบิ่ง นี่ละตัวนี้ ครับครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อเสี่ยงครับงวดที่ผ่านมาหกสองหกสองเนาะครับเนาะอาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้ครับตัดเลนครับบ้านเลขที่สองแปดหก สองแปดหกครับ เอฟ ซี เนาะครับเป็นตัวเก่าตัวเดิมครับส่วนเลขผีบอกครับเก้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ครับตัดเลนเนาะครับเนาะเลขสองตัวนี่เป็นสามสอง สามสองครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับพ่อเสี่ยงของเฮาครับ เอฟ ซี เก้าสองศูนย์ครับหรือว่าสามสองครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ฝันแม่นฝันดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ